นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และพลตำรวจเอก กิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมหารือแนวทางการทำงานร่วมกัน เพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาหลักในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประเด็นในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง แก้ไขปัญหาการจราจร โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ชั่งน้ำหนักรถบรรทุก ควบคุมไฟจราจร บังคับใช้กฎหมาย ส่วนการจอดรถริมถนนหรือกลุ่มที่ใช้กำลังทำร้ายร่างกายหรือสิ่งของ ตลอดจนขับขี่ฝ่าฝืนกฎหมาย จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด สอง แก้ไขปัญหาปราบปรามยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า การขายสิ่งของผิดกฎหมาย Sex toy โดยเฉพาะในพื้นที่โรงเรียนและสถานที่ท่องเที่ยวต่าง สาม แก้ไขปัญหาคนขอทาน การค้าประเวณี การค้าสินค้าผิดกฎหมาย คนเร่ร่อน หรือคนไร้บ้าน สี่ ปราบปรามการหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว การประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย ในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ถนนสุขุมวิท ถนนข้าวสาร เป็นต้น ห้า ปราบปรามปัญหากลุ่มจีนเทาในพื้นที่ห้วยขวางและเขตอื่นๆ หก หารือการใช้พื้นที่ร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานครและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเขตพญาไทหรือพื้นที่เขตอื่น ทั้งหมดนี้จะนำร่องปฏิบัติในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ศาลหลักเมือง ถนนสุขุมวิท ถนนเยาวราช และห้วยขวาง เพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง เมืองแห่งการท่องเที่ยว เมืองที่น่าอยู่ มีความสะดวกและปลอดภัย